ยังมีคนเบิ่งบ่
อ้าว ก็มีแหล้วเนาะ สวัสดีครับ
ผมมีคนเบิ่งเอฟ
มาดูเบื้องหลังยูทูบเบอร์
ซี เอฟ ซี เขาไปบอกว่า
ช่องอีสานพาม่วนพาแซ่บ Channel
คนดังไปนี่ งานเราไปหอด
อ่าคนบ่ได้รถเนาะ
อือ อ้าว นี่ครับเบื้องหลังยูทูบเบอร์ครับ
อ้าวบ่ออกคลิปปานนี้แล้ว
ช่องอีสานพาม่วนพาแซ่บ Channel
กูเบื่อเบื่ออีสานพาม่วนพาแซ่บอีหยังนี่มันเด้งเข้าหน้าฟีดกูตลอดเลย
<giggles> เออ เด้งตลอด เด้งตลอด มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันยามแลงแลงครับ เบื้องหลัง เบื้องหลังครับนี่
สิบล็อกบ่ช่องนี้
กำลังทอดอยู่นี่ ทอดปลา ทอดส้ม
คือยังเนี่ยอะไร ผสมน้ำ
เทศ มันคือเทศ
มามาพี่น้องมา
ที่ที่เป็นเรียนเห็นอยู่ถุงเดือนน่ะเอาถุงเดือนน่ะเออ
บักพริกบ่ได้เอาในตู้เย็น
เอาอยู่ไอ้นี่เห็นมาตัวเออมาเออสิ
มีกันบ่ ซื้อมาใหม่ติ
นี่เด้ถุงหนึ่งพี่เขาโอ้ยนี่ลืมเขา
เออ ซื้อมาอย่างไร
ประตูผสมหมด
นั่นยูทูบเบอร์ใหญ่ครับ นอนเอียงแล้วครับ เพราะว่ากินข้าวหมดสามกระสอบแล้ว โฆษณายังไม่เข้าเลย สิ้นเดือนนี้น่าจะเข้าแล้ว
แถวนั้นอยู่เออออกแล้ว
หือ
แถวอยู่ยังไป
ถ้าเรามีไอ้อันนี้โทรศัพท์สามเครื่องเบิ่งสิเข้ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่นะ
ไอ้ซักคือไปอันนั้น
โอ้ยขี้กาแฮงนั่นแต่ของเราก็ยังบ่เบิ่งอยู่สิเว้าหยัง
ซื้อมานี่น่ะเครื่องละสามพันน่ะ ลงทุนติล่ะ ใส่ซิมเข้า
เป็นยังไง
เราก็เบิ่งของเจ้าของเดะ ไปเราตำบักหุ่งดีกว่า ปั๊วะ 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 ดีกว่า
ตับนี่เจ้านี่
โอ้ เราฝานบ่เป็นเดะ
น่ะ
<coughs> บ่ถนัดปานใดฝาน ตำได้อยู่ มามาพี่น้อง นี่ครับเบื้องหลังยูทูบเบอร์ช่องอีสานพาม่วนพาแซ่บ Channel
เป็นแต่ปวดเขาอย่าง
มาพี่น้อง สิตำบักหุ่งเด้อบาดพี่น้องมาเด้อมาเด้อ สวัสดีทั้งสี่ท่านเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ
เมื่อวาน เมื่อวานนี้มื้อนี้ก็สิบเก้าคนอีกแล้ว
ช่องยูทูบ อีสานพาม่วนพาแซ่บครับ สวัสดีทั้งหกท่านเด้อที่เข้ามารับชมครับผม
บ่าวชัยนี่รู้สึกว่าเพิ่นสิบ่เข้าห้องเราว่ะบ่อยากเข้าไปเลย
เจ้าลืมหรือเปล่า
บ่เข้าห้องเราเราก็สิบ่อยากเข้านะเราไล่หลายเทื่อแล้วมันบ่เข้า
สุก
สวัสดีครับ มามาพี่น้องนี่ข้าวหุงหม้อบักใหญ่ยูทูบเบอร์ใหญ่เพิ่นหุงไว้ครับ ใส่จักหน่วย สามสี่หน่วย ห้าหน่วย นะครับพี่น้อง ตำบักหุ่งสู่กินครับมื้อนี้
ลุงอะไรครับ ลุงเรือง วันนี้มีเปิดราคาประมาณกี่ตัวครับเนี่ย หลายตัว ยกคอกเลย มามาดูแม่แรกนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทั้งเจ็ดท่านเด้อ
แม่แรกชื่อแม่อะไรครับ
ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดช่อง YouTube
โอ้นักเตะกันถล่มมีแต่ตัวใหญ่ๆเว้ย
เด็กตัวเจ็ดสิบแปดสิบพุ่นเดะนั่นเห็นน้อยจั่งซั้น
กองหลังมันสองคนปั้นผู้ใหญ่ไหม
แม่นร้อยแปดสิบว่าซั่นร้อยเจ็ดสิบแปดสิบนั่นเห็นแนมเบิ่งจั่งซั้นมันบ่นั่นมีแต่มีแต่ร้อยเจ็ดสิบแปดสิบพู้นเดะ
ตัวใหญ่แห้งเลย
เด็กน้อยซุมื้อมันใหญ่
เด็กชัยนาทบางๆมันสิไปเบียดสู้มันได้จังใด
เออมีแต่บางบาง บาดแฮ่งมาบอนฝนตกบาดนี้
มันสู้บ่ได้ดอกปะทะนิดนึงก็ล้มแล้ว
แต่ว่าคัน มันมันหลักดีเดะตัวใหญ่
อืม สมนั่นแหละเขาได้แชมป์
โอ้แต่ว่าคันโอ้แต่ว่าชัยนาทมันก็ลูกดีของมันอยู่เดะ
โอ้ถ้าถ้าบ่มีน้ำนี่
เออ
ชัยนาทเล่นดีเด้
แม่นเล่นดีเบิ่งแล้วเบิ่งนั้นมันก็
มันมี
มันมาก
พยายาม
ลูกล่อลูกชนหลายเด้
มันมากับดวง
แม่น ลูกหลอกลูกหยังมันหลาย
มากับดวงเนาะ
สาวเผือกตัวนี้เป็นลูกของแม่นี่
แต่ว่ามันก็เก่งอยู่ดอกล่ะหวา
มาดูแม่
กันอารมณ์หมายถึงว่าแต่ว่า
เก่งเด้
แม่นี้มีลูก
แต่ว่าชัยนาทนั่นพูดถึงว่าคันแม่นบ่มีฝนนี่
สวัสดีครับทุกท่าน
เขาต่อบอลดีเด้อ
มันได้ลุ้นกว่านี้เออมันต่อ
มาครับพี่น้อง
เขาจาก
บอลดี
สิตำบักหุ่งสู่กินครับมื้อนี้เบื้องหลังช่องอีสาน
เบสิกเขาแล้ว ถึกดึงหลายก็บ่สู้แล้วกันถล่มแต่บอลมันติดน้ำซื่อๆ
พาม่วนพาแซ่บครับ
เออบอลมันติดน้ำ
ได้อีก
หนึ่งแสนสามหมื่น
บอลมาเข้าทางมันอีกเดะมันได้ก่อนอีกเห็นบ่ลูกฟรีคิกหยังสิได้แบบนี้
ฟังแต่เสียงพี่น้องแซ่บแน่นอน
คอมเมนต์เขาสิไปคอมเมนต์หม้องใดวะเขาบ่
สวัสดีทั้งสิบสี่ท่านนะครับ
โอ้อยู่นี่ว่าในวิดีโอนี่ข้อยบ่ได้ไปตอบเขาช่องข้อยเลยแดงไปตอบหลายก็สิถืออันนั้นเด้
เออถึกบอกแล้วครับคอมเมนต์หลาย
เออ บ่ตอบก็ติดแดงตอบหลายก็โดนอีกมื้อนี้ตอบไปหลายเลยเด้มื้อนี้
อืมนี่ดูหน้าดูเขาครับผม ควายงามทางบางมหันเผื่อใครสนใจนะ เปิดไว้แสนสามราคาต่อรองได้อยู่
อย่างที่แสนสาม
บักแสนชัยเจอบัวขาวเตะมันเอามือไปยกกันนิ้วส้นเลยตัว
แม่นบ่
เผื่อใครสนใจก็เข้ามาดูตัวจริงได้ครับ
เออ
มันบัวขาวเด้อมันบ่แม่นบัก
ผมเปิดไว้แสนสามนะครับแม่เลข ท้องกับพ่อเผือก
อันนั้นเด้ไปเตะมันเหยาะๆ
มาดูแม่ที่สอง ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
มันบ่แม่นอันนั้นเนาะเบิ่งมันแทงเข้าแต่ละเทื่อแสนชัยจนหยุดเนาะ
มันมันคนละเวท
แทงเข้า เออ
มวยคนละเวทเอาตีกันบ่เอาตีกันซื่อๆ
เจ้า
บอกแต่ว่าบัวขาวลดให้เลยสิบกิโลเลย
แม่นบ่ หึ
ครับผมใบหลอดครบนะครับ
มันก็บ่มัน
บัวขาวลดให้เด้
มันใหญ่คักเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสิบห้าท่านเด้อ
โอ้ถ้าต่อยน้ำหนักมันต่อยบ่ได้ แสนชัยก็ตายดีต่อยน้ำหนักนะ
สิบเอ็ดกุมภา
มันลดให้เด้นั่น
โอ้วันเกิดผมพอดีเลยสิบเอ็ด
แต่ลดก็คือเก่าอะนะ
มันคนหุ่นใหญ่นำเนาะ
เออ
ลูกในท้องครับผม กับเจ้า
ตีเอานั่นแหล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตีเอาค่าตัวตั่วเนาะ
ฉายาเจ้าขาใหญ่
หาล้านบ่
แก้วฟ้านะครับ
หาโตต่างหากเด้
ชัดเจนบ่พี่น้อง ชัดเจนบ่ครับ
รางวัลต่างหาก
เผื่อใครสนใจนะครับผม
สวัสดีครับทุกท่านครับ
แม่สาว
สวัสดีช่องอีสานพาม่วนพาแซบ Channel ครับ
บักพิทยามันมาบ้านอยู่บ่
ช่อง YouTube ครับผม
สองตัวเผือก
กลับบ่
เออมาแม่นผู้ใดเป็นหยังบ่นี่มาในไลน์อายมา
นี่ครับ นี่ครับเบื้องหลังช่อง YouTube อีสานพาม่วนพาแซ่บครับกินข้าวแลงครับพี่น้อง
เอาไว้เป็นหูว่า
ตำบักหุ่งตำบักหุ่งพี่น้องมา จั๊วะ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 นี่ผู้ฝานก็ฝาน
มันก็ไปอยู่หลายปีเติบเลยเนาะ
ว่า
อืม
มันมีเงินหลายเด้อ
ทอด
ไปนำกันมันก็ไปไวอยู่ดอก
ส้ม
มันอยู่ถึกหมองนำเด้อพิทยา
อืม
เฮ็ดงานโรงแรมเลย
แม่นบ่
มันไปถูกกฎหมายเนาะ
ทางไส
บ่ถูกมันถูกจับไปโดนแล้วป่านนี้
หมดหนี้หมดสินแล้วมั้ง แต่กี้เห็นขายผ้าเนาะ
สามชีวิตสี่หัวใจนะครับ
จ่อย
ลูกมันก็บ่มีเนาะ
อืมบ่มีลูกเด้
อืม บ่ได้มีแนวห่วงแหล้ว บ่คือเจ้าเดะ จักลูกจักเต้า
ไปประเทศใดก็ ไปประเทศใดก็ไปได้
อืม สวัสดีครับ สวัสดีทั้ง ยี่สิบสาม ท่านเด้อ
หือ
มารับชมช่อง YouTube อีสานพาม่วนพาแซ่บ Channel ครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ
จักไล่ช่องใดอยู่ไล่หลายช่อง
ช่องยูทูบเด้ ไลฟ์สดช่อง YouTube เด้ ธรรมดาที่ไหน
มีคนรู้สึกวิดีโอคนมากกว่าร้อยหนึ่งคน
อืม
พี่สาวก็ท้องแล้ว
สวัสดี
อ้าว
ยี่สิบห้า ท่านเด้อ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม
ทำไมมันแชร์ไปติดคุกไม่ได้วะ
ช่องอีสานพาม่วนพาแซ่บ Channel ครับ
ไม่ใช่โดนปิดกั้นขนาดนั้นเลย
ช่อง YouTube ครับผม
สามชีวิตห้าหัวใจ
เข้าผ่าน YouTube ก็ได้วะ ก็เหลืออีก สามพัน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทั้ง ยี่สิบ ท่านเด้อพี่น้อง
สามเจ็ดนะครับแม่เขาส่วนน้องไข่มุกสูงประมาณสามสิบบวกได้อยู่นะ
อืม
ท้องแล้วครับ
เป็นตาเผ็ดอยู่บ่ล่ะลูกพี่
ลูกเบิ้มพันล้านพ่อของฝูงในฟาร์มนี่เนาะ
บ่เผ็ดดอก
ชื่อเจ้าอะไรครับผมลูกเบิ้ม
เอาเผ็ดๆเด้อ
หึ
เอาจวดๆ
โอเคเผื่อใครสนใจ
สี่ห้าหน่วยก็พอแล้ว พอแล้วมั้ง
ทำอนุบาล
โอเคนะครับมาดู
ทำอนุบาลแล้ว
ไว้ประมาณกี่ขวบครับสาวน้อยตัวนี้
มันสิจืด
เป็นลูกพ่อไหนครับเนี่ยลูกเบิ้มพันล้าน
แต่ว่าหุ่งกรอบดีครับนี่ตำส้มใส่
ต้นเก่า ออกลูกมันบ่เศร้าจักเทื่อเลย
นี่กรอบดีจริงเดะนี่
อยู่นำคนปลูกเด้ สวัสดีครับทั้ง สิบแปดท่านเด้อครับพี่น้อง
โอ้ยถ้าทุเรียนออกหมดปีปานนี้มันเฮ็ดจั่งใด
รวยแล้วเจ้า ต้องไปกินฟรีแหน่เด้อ
อ้าวบ่รู้จักดอกตัวนี้คำนี้บ่รู้จักละ
ไปเหมารถตู้ไปเลยซะคราวนี้พาลูกพาเต้าไปเลย
สาวเบิ้มพันล้านเกิดจากแม่สูงร้อยสามสิบห้า
เมื่อวานนี่ก็ไปอั่นวัดอันนั้นนี่วัดอิหยังป่าศรีอุดมอิหยังป่านี่
คนบ่
เออคนแล่นออกจากกันโพธิ์ศรีสุวรรณสอดป่าสอดลงนาไปพุ่นเลยจับ ชีวิต
ไปไสบัดนี้
สอดออกไปพุ่นอุทุมพรข้างทางนั้นติ
มาครับพี่น้อง ตำบักหุ่งเด้อบาดพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
มันอยู่มอข้างทางนั้น
ชัดเจนบ่ครับชัดเจนบ่
เลยไปทางพุ่นเนาะมันก็ไปออกเมืองจันทน์อยู่
นี่ครับ อืม
เออเกือบออกฮอดเมืองจันทน์พุ่นติ
ถ้าไปเลี้ยวซ้ายแยกก็ออกอุทุมพร
ไปพาอุทุมพรไปพาในเมืองอุทุมพรข้ามทางรถไฟก่อนจั่งขี่ออกไป
ไปหยังโอ้ไปวัดพุ่นบ่
เออ
วัดบ้านมะเขียน
สอดออกไปทางอันนั้นน่ะ บ่แม่นมีคนมาเสด็จบ่เห็นเพิ่นเฮ็ดกฐินเนาะเห็นเพิ่นเปลี่ยนอันนั้น
กฐินพระราชทานมา
เออ
บ่ได้เสด็จเนาะ
เห็นเขาเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้อยู่
โอ้อาจารย์เฮ็ดเอง อาจารย์เฮ็ดสูตรได้เพิ่ม
ไอ้ตักเอาพอละ
ว่าแล้วบ่
อืม
คือว่าไว้
บ่พอไว้หยังบ่ฮุบกันเจ้าใส่น้อยเดียวนั่น
หาแต่งานมาให้กูเฮ็ดได้สุรศักดิ์นี่แหม
หึ
กูเลยลูกเมียกูเลยไปโทรหาเลยบาดนี้
เนี่ยมาเอามากินอันนี้แหน่เดี๋ยวทิ้งบ่นี่
บ่แล้วก็เอาไว้หั่นแหละ ไปถ้ากินเล่น
ว่าสิ กินเอ่อยำเล่นซื่อๆลืมตำที่ละบ่
นี่
กด
มี
เอ้า
โทรศัพท์โมโต้นี่กด
กระเทียม
ทุบทุบ
back ออกบ่ได้แม่นบ่
ทุบก่อน
หึ
กด back ออกได้บ่
ได้อยู่ กดออกกดให้
นี่ที่ ทุบใส่นี่มัน
บางเทื่อมันก็ติดเด้
แม่นค้างคือกัน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อตำบักหุ่ง
พอแล้วบ่
พอแล้วตำเลยเรา
อืม
เนี่ย เอาให้ตัวตำแล้วไอ้สิถ่าย
โอ้โห
<laughs> บ่มีคนถ่าย
บางหันยังอันนั้นอยู่
เออตัวถ่ายอ้ายเอา อืมเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือครับ ใส่บักเขือ
เขือจั่งใส่
ฮะ
บ่ต้องเขือเทศนำ
นี่มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินนำกันครับหึอิหยังเนาะบัด ทุบกระเทียมบ่น่ะพอแล้วมันสิจืด
โอ้ตอบบ่หมดดอกคลิปมันหลายปานนี้คนมาแสดงหลายเด้อ
เป็นพันติ
ตอบหมดมือก็บ่หมดดอก
อืม นี่ครับนี่มีการชิมนำนัวแล้วบ่ พี่ปลาแดกอยู่พี่
น้ำตาลเราไปไสวะ
หึนี่เด้ บักนาวใส่บ่บ่ทันได้ใส่เด้
ใส่แล้วเนาะ
อืม นี่มามาพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับนี่ เมนู หลากหลายวันนี้ กินแล้วก็นอนพี่น้องเบื้องหลังช่อง YouTube
กินแล้วก็นอนพักผ่อนยาวๆ
อีสานพาม่วนพาแซ่บ Channel ครับ พี่น้อง สวัสดีทักทายทุกท่านนะครับนี่ครับเงินครีเอเตอร์ใหญ่ครับ ช่องสุรินทร์สุโพนะครับฝากติดตามเพิ่นนำเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน อันนี้คือช่องมัสลอง ช่องทองสุข ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้อง เบื้องหลังยูทูบเบอร์ครับ โอ้ตำบักหุ่งหอมห่วยๆกวด ยูทูบเบอร์ใหญ่ยกนิ้วหน่อย สวัสดีทั้ง สิบห้า ท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม หึ
ตัวได้
ฮะ
สุดยอดเด้
สิบห้าคน
สิบห้า คนเด้
สุดยอดเด้
ช่อง YouTube เด้นี่
บ่
อืม
เอ้าแบกออกบ่ได้
โอ้ ไหนวะ
นี่ครับกำลังตำจั๊วะจั๊วะจั๊วะหอมห่วยๆพี่น้อง
โอ้ ยใครจะกินข้าวแข็งใครจะกินข้าวแข็ง
ไม่สุดละ
ปาดบ่
สุรินทร์
ทางหน้าบ่
แม่
เออปาดให้อ้ายก่อนก็ได้
เป็นยังไง อ่ะหมอนี่ขึ้นมาไหลวะ
บ่ให้ซักว่าเขาแข็ง
โอ้แถวบุรีแถวบุรี
เดี๋ยวผมเอา
ปฏิเสธไว้เด้
อือฮึ
ไอ้พวกหน้างามๆมันมาทักทายกูตลอด แต่ก็บอกมี
ข้อยส่งให้เจ้าคือบ่เบิ่งคลิปเรียวนั่น
กูก็ส่งให้คำพ้น
ส่งให้เบิดซุคนเลย
จะให้จำเนี่ย
จอมบ่เบิ่ง
เดี๋ยวผมส่งให้แล้ว
<laughs>
ส่งให้เราไปตัวจีบหลาย
อืม
บัวเรา บัวว่าดอกเรา
อืม เขาก็มักอยู่
เดี๋ยวก็มาคือคน
ว่าที่จะบ่ว่ากัน
บ่มักจั่งใดบ่เบิ่งบ่สิวขึ้นตลอด
เป็นหมิ่นมาจากไหนไอ้ซากเอ้ย
อา ตำแล้วพี่น้องมาเด้อมาเด้อนี่ คนตำรูปหล่อเด้อพี่น้อง มาจากพิบูลมังสาหาร
หืมดินทอดมา
หึ เอื้อสิรินธรบ่
ทานที่บุญเนาะ
ผ่านพิบูลคือเก่าหั้นแหละ
เออ
ที่มันคือสีจันทร์บ่
ศรีจันทร์ วีศรี ลำม่วนเดะ ตึ้งตึ้งอยู่
นี่
ลำ
นี่บ่ดำอะไรเลย
ไอ้นั่นไปเข้า Top Line แล้วบ่
เออ
แสงตะเว็นจ้าอิหยัง
มา
บ่ได้เอาที่แหลมนี่
บ่ บ่จั่งใด
นั่น
ผู้ใด
เห็นเขาประกาศอยู่ในอันนั้นอยู่
คน คนรัดดาว
ล่าสุด
ฝนระดาวัน
เออ
อาจจะแม่นมาจากฝนระดาวัน
อืม
แต่ว่าอีบิวบ่แม่นนะ
อืม อยู่บ่แม่นดอกมันอยู่ค่ายทางพี้แล้ว
ดูอะไรดู
ฝนดาราวัลย์อาจสิแม่นนั่นแหละ เพราะว่าเขา
ดูดูพรประภานะ
เอาจั่งซี้ก็ได้แบ่งเขาติหนิเนาะ มาพี่น้องแซ่บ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 
เพลงมันนั่น เพลงมันอันนั้นน่ะเด้
มาลิขสิทธิ์นี่นะ
หึ
เพลงมันเศร้านั่นล่ะเนาะ
เพลงเซาดังแล้วเนาะ
โอ้ ปีว่าหัน
เพลงเก่าเขาเด้
พอจะฟ้อนในเพลงน้ำแพ้จะเป็นจ่านะ
อืม
อืม พี่น้องตักข้าวแล้วพี่น้อง
ปีว่าหันว่าลำคณะใดก็ได้
มาเด้อมาเด้อ พู้น ยูทูบเบอร์ใหญ่เพิ่นเอียงแล้ว นั่งบ่อยู่แล้ว กินข้าวเบิดสามกระสอบ
เดี๋ยวก็ได้
<chuckles> เพลงใด
เขาตอบบ่ได้คอมเมนต์มันไปอยู่
คือกลางประเดี๋ยวเนาะ
มันจัก
ฮะ เป็นหยัง
มองเฮาไปตอบคอมเมนต์ไลฟ์สดมันอยู่บ่ใด
มาตอบ มันสิเด้งขึ้นตั่ว
อันนี้
เจ้าเข้าไปเบิ่งในคลิปเก่าเจ้านั่น
นี่เขามาแล้วนี่คลิปนี้คลิปยาวนี่ พวกนี้มัน มันขึ้นจั่งซี้แม่นบ่
นี่เราเข้าไปจิ้มนี่
แต่ว่าตัวนี้มันยังบ่ขึ้นหรือมันยังบ่ให้เราคอมเมนต์บ่นี่ตัวนี้มันยังบ่ขึ้นไลฟ์ของมันนะ
ต้องตอบมื้ออื่นแหล้ว เจ้ามาตอบหยังมื้อนี้
เออ
เจ้าตอบไปหลายแล้ว มันสิบล็อกเจ้าแล้ว
ยังบ่ได้ตอบ
อืม
นี่ของสองวันก่อน
อืม
นี่มันก็ขึ้นมาจั่งซี้แล้วเราสิไปตอบหม้องใด
ใส่นี่เลยมาดู
ไส เอาดิ เดี๋ยวจิ้มไปกันน่ะ
บิดกินอาหารใส่เลย
นี่ของเมื่อวานนี่
ใส่เลยเนาะ
นี่เด้นี่เด้ก็ตอบนี่เด้
ไข่ฝรั่งมันใช่เป็ด
เอา ปกติมันบ่ได้ขึ้นแบบนี้เดะ
โอ้กินสิเป็นหยัง
นี่เด้เจ้าก็กดนี่เด้
เวลากินกันมาเลย
หมดยังสิกินบ่ได้
นี่เด้ก็ยังกดได้อยู่นี่
ยังกินกิน
กดหัวใจซื่อๆบ่
กดหัวใจก็ได้ กด
โอ้สวัสดีไข่ดาวไปเลย
หัวใจตอบเขาซื่อก็ได้ เจ้าอยากตอบเจ้าก็ตอบ เอากดบ่ได้ซั้นบ่ว่าหั้น
กดได้แต่ข้อยว่า
อืม เจ้าสิไป
มันก็บ่คือคลิปว่านี่คือคลิปจั่งซี้มันสิมีช่องตอบ
โอ้คลิปบ่นี่ อันนี้คลิปบ่นี่
มีคลิปเลย นี่คลิป มันก็สิขึ้นนี่เห็นบ่
เจ้าลองไปเบิ่งไลฟ์สดเจ้าก็ได้
แต่เมื่อกี้นั่นดิไลฟ์สด
เออ นั่นแหละก็ตอบแบบนั้นแหล้ว
มันบ่ขึ้นแบบนี้นะคือช่อง
โอ้มันบ่ขึ้นบ่คือกัน
ช่อง นี่ก็ไลฟ์สดคือกัน
อืม
อาจารย์ที่ไหนละว่าจะไปตอบไลฟ์สดเด้
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ ที่เมืองวารินชำราบครับพี่น้อง ขอบคุณทั้งห้าคนนะครับที่เข้ามา
เจ้าให้ทายแล้วกับเขา ป๊าบักหุ่ง
ติดตามรับชม
ตำนี่ยังบ่ครึ่งหนึงอยู่บ่
ช่อง
เออยังทอดปลาน้อยหนึ่งนะ
อีสานพาม่วนพาแซ่บ Channel ครับ
มาจะจานไปจะตามหลัง
มันจะตำมาตาบอดใส่หลาย
นะครับ
มันคือบ่สุกจักเทื่อมันใหญ่ปานนี้มันยังบ่สุกอยู่นะ
ตักมึงชิมเลยสัก นัวอยู่บ่ใส่ปลาแดกอยู่บ่นัว
ว่าสิให้มันเหลืองนะสุกตำกินบักหุ่งเหลืองมันบ่สุกนะ
เพิ่มเนี่ย ทำเพิ่ม
บ่มีหยังครับผมผมมา ตอนนี้สี่ชั่วโมง
นัวหรือบ่
มันส้มบ่นัวปลาแดกใส่
เนี่ย การเข้าถึงนี่มันมันเด้งดึงดังดึงดังแต่มันเป็นหยังมันคือหลบว่ะเนี่ยคลิปไปถ่ายอยู่กลางทางสามร้อยเลย
อืม
เมื่อเช้า เอ ไอ ดันในช่วงนี้นี่หมอกลงด้วยครับ บรรยากาศเข้าเลยครับ
บ่ เอ ไอ เริ่มดันของเจ้าเด้
มีอะไรอีกอ่ะ
อืม มันปวดขา
เอ๊ะไหนมีอะไรเนี่ย
สวัสดีทั้งสองท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานพาม่วนพาแซ่บ Channel ครับ ช่อง YouTube
สังเกตจากยอดวิวก็รู้เลยว่าดันบ่ดันแม่นบ่
แม่นเลย
แม่นกับคนคอมเมนต์
เออ โพสต์เรา
อืม
เกือบสองร้อยนี่สองสามโพสต์เออ
เบิ่ง เบิ่งส่ำนั้นแหละ พยายามจักหน่อย เอ้อ คลิปเดียวเข้าเด้อ
น้อยเข้ามื้อเลยเป็นหยัง
ว่าข้อยเข้าข้อยฆ่างัวกินเนี่ย
สร้างเจ้าตัวข้อยบ่มี
ไอ้เอาไข่ดาวอยู่บ่
เออดีแน่ใส่แน่โอ้จักหน่อย
ไอ้ไอ้เอาบ่
คือว่าต้ม
บ่
ว้าว
บ่ได้ต้มบ่ลูก
ไม่ได้ต้มได้แค่เท่าแค่เท่า
ให้คือเลามัก
เอ้เราจะไป
เอาของไอ้เอาอยู่ด้วย จุกก็กินน้ำกันมา
แซ่บเด้อไข่เออ
อ้าย
ไอ้เป็ดเป็นหยังกินนี่
มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับอืม
ก็ต้มกระทะก็ได้ตั่วหมอ
นี่ละ
มันมีอ่านอยู่ตัวมัน
จานเพชรจานมัน
สั่งบ่กินไข่
ข้อยบ่กินไข่เป็ด
เป็นเก้า กินแต่เนื้อมัน
เออ กินเนื้อมันอยู่ ได้อยู่นี่ อืม
น้องสาวเขาขึ้นแล้วบ่อะไร น้องธีรนันท์ขึ้นแล้ว โอ้ยนี่นะขึ้นสองห้องสามห้องสิมันไปเบิ่งบ่ได้
อืมเอาแล้วพี่น้องตำบักหุ่งมาเด้อครับมาเด้อแซ่บครับ อืม เอาเข้าตุ้ยครกนำติล่ะ
เอาเปลี่ยนอีกแล้ว
อิหยัง
สวัสดีทั้งสองท่านเด้อ
ไอ้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
เน็ตเพิ่นบ่ดี หรือมันถือปิดคอมเมนต์วะ
มากินข้าวเด้อ
เพราะว่าถ้าเน็ตบ่ดีมันก็ต้องบ่ชัดเด้เนาะเนาะ
อืม
ไล่หยังกันบ่รู้เรื่องบ่คอมเมนต์ละมั้ง
มันทักทายบ่ได้
ครับเอาอุปกรณ์มาให้แหน่หมดมันอยู่ใต้
เบื้องหลังครับ เบื้องหลังช่องยูทูบอีสานพาม่วนพาแซ่บ Channel ครับพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องแซ่บครับแซ่บพี่น้องทุกผู้ทุกคน
อืมอันนั้นถุงขยะมาให้แหน่
นี่ครับ มาพี่น้องนี่ตำบักหุ่งปลาแดกนัวๆแกง ผัด ทอด แล้วก็ทอดพี่น้อง เด้อ เบื้องหลังนะครับ ยูทูบเบอร์ใหญ่มาจากเมืองสุรินทร์นี่ยูทูบเบอร์ใหญ่มาจากสิรินธร
โอ้
อันนั้นมาจาก
ยูทูบเบอร์ใหญ่
เขมราฐ คนที่เว้านี่ก็มาจากยโสธร เมืองบั้งไฟโก้แตงโมหวาน หมอนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ <laughs>
เอามันจบที่แล้วมันจบ
อิหยัง เฮ็ดหยัง
จบเลย
จบแล้วเด้
จบแล้ว
เออ
สุดแล้ว
สุดแล้วเด้สวัสดีทั้งสามท่านเด้อมากินข้าวแลงนำกันนะครับพี่น้อง
ห้องไหนห้องไหน
นี่
อยู่บ่ได้ห้องไหน
จะเฮ็ดหยัง
อิหยัง
ฮะไลฟ์สดไง
เฮ็ดหยัง ไลฟ์สดหยัง
ช่อง YouTube
เนี่ย
นี่
นะ
ผมยาวดิยาวแห้ง
สวัสดีครับทุกท่านมาเด้อมากินข้าวนำข้าวแลงนำกันครับแซ่บๆครับพี่น้องมาเด้อ
เวลาเราเห็นของมาหลายมื้อนะเออวันนี้จะเอาให้ทะลุเป้า มึงทะลุเป้า กูก็ทะลุของคืนเหมือนกัน สัญญา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับแซ่บๆนำกันครับอืมเบื้องหลัง ช่องยูทูบเบอร์พี่น้อง
เหมือนสิรู้เรื่อง จะให้เป่าปอนอันของคืนหลายๆก็บ่ให้
แต่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะข้าวอย่าง
โอ้ยสิบห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์คือกัน
ของอ้ายยี่สิบยี่สิบสองพู้นติ
ว่า
<laughs> ของอ้ายยี่สิบสองหนัก
ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ของอ้ายมัน
หนักกว่าหมู่เลย
ยังบ่ทันบ่ฮอดฮอดแปดสิบซ้ำนั่น
ผมบอกเปอร์เซ็นต์
ของเราได้แปดสิบสามกับแปดสิบสอง
ตั้งแต่วันซีซีปาไปยี่สิบแล้วก็ว่าสิฮอดสามสิบบ่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไว้พอ
สร้างมันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
โว้
มันขายบ่ได้สิไปหาบไปทางใดล่ะครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวครับแซ่บแซ่บครับ
มันนำที่ของน้อง
ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดครับ ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้เด้อครับเพ้อ
เอาคือจบไว้เดี๋ยวไล่ก่อน
ขอบคุณครับ
ย้านบ่ทันเพิ่นบ่